คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้นอกเหนือจากรถป้ายแดงที่บรรดานักเสี่ยงโชคส่องกันแล้วเมื่อวานนี้ยังมีรัฐมนตรีป้ายแดงด้วยนะคะที่เตรียมความพร้อมที่จะเดินหน้าทำงานอย่างเต็มที่ทันทีที่แถลงนโยบายเสร็จนะคะซึ่งส่วนใหญ่สิ่งที่พี่น้องประชาชนจับตามองนั่นก็คือนโยบายเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องค่ะ นายกรัฐมนตรีระบุว่ารัฐบาลตอนนี้เรื่องของนโยบายทำกันเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเตรียมแถลงวันจันทร์หน้านะคะ 11 กันยายนพร้อมแถลงนโยบายต่อรัฐสภาทันทีแถลงเสร็จเดินหน้าทำงานเลยค่ะสิ่งที่หลายคนจับตามองคือเรื่องของเงินดิจิทัล 10,000 บาทซึ่งเรื่องนี้คุณเศรษฐาก็ออกมายืนยันนะคะว่าจะเป็นการจ่ายแบบงวดเดียวม้วนเดียวจบและคิดว่าจะทำได้ทันภายในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 1 กุมภาพันธ์ปีหน้าพร้อมแน่แล้วก็ย้ำว่าครม.ชุดนี้ไม่มีหรอกค่ะฮันนีมูนพีเรียดช่วงเวลาฮันนีมูนไม่มีทุกคนทราบถึงปัญหาต่างๆของพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดี ส่วน 2 รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายกฤษดาจีนะวิจารณะและนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ออกมายืนยันว่ากระทรวงการคลังยังคงนโยบายเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่นะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีคนตั้งคำถามว่าถ้าเงินดิจิตอลมาแล้วบัตรสวัสดิการนี้จะยังอยู่หรือเปล่ายืนยันว่ายังอยู่เพื่อดูแลผู้มีรายได้น้อยต่อไปแต่เดี๋ยวจะหยิบเรื่องนี้มาหารืออีกครั้งในเร็วๆนี้นะคะ